ทองเตี้ย ต้นพันธุ์จากเมืองเลย สวนกล้วยข้างบ้านครับผม อันนี้ตัดไปแล้วเครือหนึ่งครับ อันนี้เครือที่สอง ได้สองสามหวีครับ เพราะว่าฟื้นดินอยู่ตอนนี้ อันนี้กล้วยน้ำว้าขาวนะ ประมาณนี้ครับ ต้นเล็กๆ ครับ นี่ ทางนี้สิเป็นสวนกล้วยน้ำว้าครับ ดินไม่ดีต้องเอากล้วยมาปลูก อันนี้ตอที่ตัดกล้วยน้ำว้าเครือเมื่อกี้นะครับผม ได้มาจากเชียงยืนครับ อ้ายชายให้มา ในสวนที่สาม สวนกล้วยตัวนี้แถวนี้นะครับ แถวนี้ที่เห็นจะเป็นกล้วยน้ำว้าพระเทพ สั้นครับ แล้วก็เป็นกล้วยหอมเขียวสองต้นนี้ กล้วยน้ำว้าพระเทพ อันนี้กำลังแตกปลีครับ ตัวนี้กำลังแตกปลี ส่วนที่สี่จะเป็นกล้วยนาก ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่ง อัพเฟซบุ๊กไปแล้ว ตอนนี้แก่แล้ว ต้องตัดเครือแล้วครับ กล้วยนากจากเมืองเลยครับ ต้นแม่